โอ้กราบสวัสดีนะครับพี่ๆนะนะ ลูกค้านะครับทุกๆท่านเนาะ วันนี้มารีวิวให้ให้ชมครับประกอบเสร็จแล้วนะครับสามกระบอก จะได้ยินเสียงดนตรีรบกวนหน่อยนะเพราะว่า อยู่ใกล้อบตนะครับนี่ครับ นะอบตจะอยู่ฝั่งทางนี้ นะครับอบตจะอยู่ทางนี้ นะครับเพราะว่าเขาจัดงานวันเด็กครับวันนี้วันเด็กแห่งชาติเนาะ จัดงานวันเด็กนะครับ จัดงานวันเด็กเลยก็จะมีเสียงดนตรีสามกระบอกนี้ไม่มีเจ้าของนะครับว่างเลยนะ เดี๋ยวผมมารีวิวให้ชมครับ เนี่ยครับ ประกอบเสร็จแล้วเนี่ยครับ นี่ท้ายมะลินี่ กงเลสนี่ฝั่งนี้นี่รางชิงชันเนื้อปีกโรลเลอร์ ปีกโรลเลอร์ล้อลูกปืนครับนี่ล้อลูกปืนสี่สิบห้าเซน ใส่ด้านนอกได้สองเส้นนะครับ นะครับ ใส่ด้านนอกได้สองเส้นก็คือจะใส่โรลเลอร์หนึ่งเส้น ด้านนอกอีกสองเส้นจะเป็นสามเส้นนะครับตัวนี้ ตัวนี้ก็ยิงได้ได้หมดนะครับในพุ่มในคลองในห้วยเนาะ ใส่รถไปเหมาะครับนี่จับกระชับมือทับบ่าปึ๊บ สุดยอดครับตัวนี้ ก็ลองขายขายออกไปก่อนนะครับแต่ผมเพราะว่าผมจะเอาไม่แน่จะเอาไว้เอาไว้ใช้อยู่สักกระบอก ลืมแจ้งราคานะครับ ตัวนี้นะครับ สามพันห้าร้อย เนาะผมได้พูดไว้แล้วเนาะตัวนี้เป็นไม้มะลิ รางชิงชันปีกโรลเลอร์ อุปกรณ์ที่แถมให้ก็ลูกดอกสองนะครับ ยางหนึ่งนะครับแล้วก็กระบอกสายหนึ่งเนาะที่แถมไปให้ นะครับ แล้วก็เป็นลำที่สอง ตัวนี้จะเป็นรางอลูมิเนียม นะครับเหลี่ยมตัน เนี่ยครับปัดเงาให้เรียบร้อย ปีกโรลเลอร์ห้าสิบเซนนะครับนี่โรลเลอร์ห้าสิบ โรลเลอร์ล่อลูกปืนนะครับเสริมนอกอีกสองเส้นนะครับ เนี่ยครับเสริมด้านนอกสองเส้น นะครับ ขาจับท่อสเตนเลสนะครับขอบครอบนี่เป็นสเตนเลสล้ออลูนะครับ ช่วงชักนะครับจากหน้าไกลนะจากหน้าไกล มาถึงโคนเนี้ยเจ็ดสิบห้านะครับชักเจ็ดห้านะชักเจ็ดสิบห้า นะครับเจาะลดน้ำหนักหน้าให้เรียบร้อยรางยาวร้อยสามสิบนะครับ เนี่ยครับเป็นประดู่ ไม้ประดู่ติดกับพีหน่อย ต่อท้ายลายธงชาติให้นะครับนี่ โคตรเท่ครับปิดท้ายเป็นไม้นะครับมะค่า ราคาจะอยู่ที่ สามพันหกร้อย บาทนะครับ สามพันหกร้อย บาทนะครับ รวมส่ง นะครับ ตัวนี้ถ้าไม่เอา roller ก็ลดได้นะครับ ถ้าไม่เอา roller ก็ลดราคาลงอีกนะครับ เหลือ สามพันสามร้อย นะครับ ตัวนี้ นะถ้าเอา roller ก็ สามพันหกร้อย รวมส่ง นะครับ แล้วก็นี่ลำที่สองไม้ประดู่สองแผ่นนี้แผ่นเดียวกันนะ ครับสองกระบอกนี้แผ่นเดียวกันเลย นะครับ ตัวนี้ ประดู่แดงๆเลยครับนี่ครับท้ายเหมือนกันต่อท้ายเหมือนกันลายธงชาติ สเปคเดียวกันนะครับ ปีกห้าสิบ ใส่ยางได้สองเส้นนะครับ ล้อ roller ครอบเบลด ขาจับท่อสแตนเลส เนาะ นะครับ ตัวนี้ไกสแตนเลสนะครับ มี safe นะครับ ตัวนี้ มี safe นะ ต้องใส่ลูกดอกก่อน นะครับ ยิงเหมาะเลยครับ อีกห้าสิบใส่สามเส้นนี่โหยิงที หน้าตานี่สั่นหมดนะครับผมว่า เดี๋ยวผมจะมาลองลองเดี๋ยวผมลอง test ให้พี่ๆนะนะได้ชมกันหน่อยนะ เดี๋ยวจะหาว่าคุยโอ้คุยโม้จังเลย <laughs> เดี๋ยวผมหาลูกดอกก่อนครับ เดี๋ยวผมหาลูกดอกก่อนนะครับ ยางผมก็ไม่รู้ผมไว้ในยาง นะครับ ยางที่ผมเอาไว้ลองผมไว้ไหนมา เจอแต่ยางตัวเก่า โอ้ยางสั้นอีก นะครับ โอ้ <laughs> ใส่ไม่ได้ครับ ยางตัวที่ทดลองสงสัยติดติดติดกลับบ้านครับติดกลับบ้านไปตอนที่ เออตอนที่ผมลองชุดที่แล้วแล้วนะครับ เดี๋ยวลองยิงเป็นปีกค้างคาวก็ได้ครับ เดี๋ยวลองยิงเป็นปีกค้างคาวให้ดู ว่ายาง roller ผมน่าจะเอากลับกลับบ้าน นะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาอธิบายให้ฟังนะครับ เดี๋ยวขยับกล้องมาใกล้ๆหน่อย เดี๋ยวคุย คุยกันหน่อยวันนี้ เดี๋ยวปรับกล้องก่อนครับ นะครับ มันมี สำหรับลูกค้าที่ สำหรับลูกค้าที่ยิง ถนัดขวา นะครับ ถ้าถนัดขวานี่ผมแนะนำนะ วิธีที่เรา save ไม่ให้มันอันตราย ถ้าถนัดขวาเหมือนผมนะ ครับ ถ้าถนัดขวา เวลาเราจับมือเราจะอยู่แบบนี้ เห็นไหมครับนี่มือเราจะอยู่แบบนี้ใช่ไหม นะครับ แล้วก็มี นะครับ มีลูกค้าท่านหนึ่งนะครับ มาหาผมนะครับมาหาผมก็คือคนใกล้ๆบ้านนี่แหละ พี่แกแวะแวะมาหาผมอยู่ประจำเนาะแกบอกว่า ยิงไปยิงไปแล้วเชือกมันไป ไปไปเกี่ยวนิ้วนะครับ นี่ นิ้วตัวเนี้ย นี่ นิ้วตัวนี้แกเนาะ แล้วทีนี้ไอ้สายเนี่ย นะครับ สายเนี่ยมันไปมันไปบาดนิ้วแกนะครับไป ไปปาดนิ้วแกเพราะว่า นะครับ สาเหตุก็คือที่ผมผมว่านะครับ ม้วนสายม้วนสายนะครับ ผมว่าพี่แกจะน่าจะม้วนสายอยู่ให้อยู่ฝั่งทางด้านซ้าย นะครับ เอออยู่ฝั่งทางด้านขวา นะครับ เดี๋ยวฟังผมดีๆนะครับ พี่ๆนะนะนะครับ เวลายิงจะได้ save ตัวเอง ถ้าถนัดขวานะครับ ถ้าเราถนัดขวา ให้เชือกเนี่ยมันอยู่ด้านด้านซ้ายนะครับ ให้เชือกนี้อยู่ด้านซ้ายนะ เวลาสมมุติเวลาเราจับเห็นไหมครับนี่เวลาเราจับแบบนี้เนาะนี่ นะนะเห็นอยู่ เวลาเราจับปุ๊บนะครับ เวลาเราเราเราลั่นไกออกไปปุ๊บนะครับนี่ นะครับ ลั่นไกออกไปปุ๊บนะครับ เนี่ย ไอ้สายตัวเนี้ยนะครับ เนี่ย ถ้าสายตัวนี้เวลาลั่นไกออกไปปุ๊บนะครับนี่สายมันหย่อนใช่ไหมครับ สมมุติถ้าสายสายมันหย่อนปุ๊บแต่ว่านิ้วนิ้วมือเรามันมันไประนาบแบบนี้เนาะระนาบแบบนี้ มันจะไม่เกี่ยวมือเรานะครับนี่ครับ มันจะไปแบบนี้นี่ถึงมันจะหย่อนขนาดไหนถึงจะจับแบบเนี้ย ถึงจะจับสูงแบบนี้ก็ มันก็ไม่เกี่ยวมือเรานะครับ มันก็ไม่เกี่ยวมือเรา มันก็ไปแบบนี้ แต่ถ้าสายมันอยู่ฝั่งนี้ล่ะนี่ครับ ผมว่าปัญหาเกิดเลยนะครับดีนิ้วไม่ขาดนะครับถ้าอยู่แบบนี้ถ้าสายย่อนเวลาเราลั่นไกออกไปปุ๊บ นะครับนี่ นะครับมันเร็วก็จริงแต่บางทีเรามองไม่ทันนะครับปุ๊บเนี่ยสายมันหย่อนแบบนี้ไหมนี่ เห็นไหมครับเนี่ย ลั่นไปปุ๊บ มันเกี่ยวแล้วถ้าเล็บยาวนี่ ออกทางเล็บแน่เนี่ยผมว่านี่ครับนี่ สำคัญนะครับเล็ก เล็กๆน้อยๆนะครับบางทีเรา บางทีเราแบบ มองข้ามมันไปนะมองข้ามมันไป บางคนจะบอกว่าโอ้ผมจับแบบนี้ครับนี่ ต่ำๆแบบนี้นะครับนะครับ มันก็มีนะครับทีเผลอเนาะบางทีบางทีเผลอรีบเนี่ยครับ จับนี่ใส่นี่เลยครับนะ โชว์เขาให้บางทีเรารีบเนาะ ก็คือเวที safe ก็คือให้มันอยู่ด้านนี้ ถ้าถนัดยิงขวาให้เชือกนะครับให้เชือกมันอยู่ด้านซ้าย นะ ถ้าถนัดยิงซ้ายให้เชือกมันอยู่ด้านขวา นะครับวิธีม้วนนะครับนี่ นะครับถ้าผมถนัดผมจะม้วนขึ้นซ้ายเห็นไหมครับนี่ครับเนี่ย นะครับผมจะวิธีผมม้วนไหม ม้วนผมจะม้วนมาด้านนี้แล้วก็พาดนะ ไม่ใช่ม้วนม้วนม้วนทางนี้ ครับ ไม่ใช่ว่าม้วนม้วนด้านนี้ม้วนด้านที่ผมม้วนแต่ว่า เอาสายมันอยู่ฝั่งแบบเนี้ยนะครับไม่ได้นะนี่แบบนี้ไม่ได้นะครับนี่ จะเอาข้ามมาฝั่งนี้ไม่ได้นะต้องต้องม้วนใหม่นะครับ คลายออกนะครับคลายออกแล้วก็ม้วนม้วนใหม่ให้มันขึ้นมาฝั่งนี้ถ้าเราถนัดด้านนี้เนาะ จะเอามาแบบนี้ไม่ได้นะ อันตรายนะครับต้องต้อง save ตัวเองครับ เพราะว่าบางทีเราจะเห็นข่าวออกมาบ่อยๆอยู่เนาะ มีปักนู่นนี่นั่นนะครับโอ้นะครับ เดี๋ยวปักเข้าหน้าเข้าหัวเข้าตัวเข้าอะไรนะครับอันตรายนะครับ ต้อง save เดี๋ยวโดนมือมั่งอะไรมั่งเนาะ นะครับลูกค้าก็ต้อง ยางนะครับสำคัญลูกค้าต้องตรวจเช็คดีๆนะครับ ก่อนจะออกล่านะครับ ก่อนจะออกล่าก็ดูว่ายางมันสึกไหมมันจะขาดเชือกจะขาดไหมนะครับยิ่งถ้าเป็นปืนศูนย์เนาะ ลูกค้าต้องเช็คดีๆถ้าเป็นปืนศูนย์นะครับ ถ้ายางขาดยางหลุดนะครับยางขาดยางหลุดเชือกขาดนะครับศูนย์หน้าคุณหายแน่นอนนะครับนะถ้าเป็นปืนศูนย์นี่ศูนย์ห้าศูนย์หน้านี่หายแน่นอนเพราะว่า ถ้ายางขาดปุ๊บนะ ตีศูนย์หน้าคุณนะครับกระเด็นลงน้ำแน่ นะครับ ก็มีลูกค้าทักมาหาผมประจำนะครับช่างครับ มีชุดศูนย์ขายไหมมีนะครับก็คือ ยางขาดยางอะไรมั่งนะครับ ศูนย์หน้ากระเด็นนะครับ แล้วก็เวลาเรายิงนะครับอย่ารีบนะครับอย่ารีบก็คือบางที บางทีสายมันจะอยู่อยู่แบบนี้ผมเจอประจำครับ นะครับ เจอนะ เวลาสายลุกบางทีรีบนะครับรีบบางทีกลางคืนนะครับไปกลางคืนเนี่ย ไอ้ตรงสายด้านเนี้ยมันจะมาเกี่ยวตรงเนี้ยเกี่ยวตรงเซฟหลังเนี่ยครับ นี่ เกี่ยวตรงเซฟหลังแบบนี้นะครับนี่มันจะมาเกี่ยวแบบนี้เรายังไม่ทันดูเลยเรารีบเนาะ ยิงโชว์เข้าให้โอ้โหนะครับถ้าคิดสภาพนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้นะมันเกี่ยวด้านหลัง ถ้าถ้าสายไม่ขาดนี่คิดสภาพเลยหน้าแนบอยู่แบบนี้นะนี่หน้าแนบอยู่แบบนี้นะถ้ามันสายไม่ขาดนะ นะครับอันตรายลูกค้าก็คือเวลาขึ้นยาง ให้ลูกค้าไล่ดีๆนะครับไล่ดูดีๆก่อน ม้วนสายก็ให้มันตึงๆนะครับนี่ให้มันตึงไว้ม้วนสายมันตึงๆไว้นะ เวลาขึ้นก็เซฟก่อน เนี่ยครับ ปึ๊บ พอขึ้นยางแบบนี้ปึ๊บนะครับ สายนี่เราดึงออกนะครับนี่ นี่ครับดึงออกนะ ดึงออกให้มันอยู่ด้านนอกแบบนี้ ครับให้มันอิสระของมัน อ่ามันดึงออกให้มันอยู่ข้างนอกแบบนี้นะครับ เราค่อยหาหานะครับทีนี้เราค่อยนั่งนั่งรอ เซฟไว้ เป็นแบบนี้เนาะมาอธิบายให้ให้ให้แบ่งแบ่งแบ่งปันกัน เก็บความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ เดี๋ยวผมลองให้ดูครับ เดี๋ยวยิงนี่ครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะลองให้ดูเลย ระยะที่จะยิงก็ประมาณเจ็ดเมตร เดี๋ยวตั้งกล้องให้อยู่ด้านหลังผมก็ ตั้งกล้องให้มันอยู่ด้านหลังเนาะ นะครับ เดี๋ยวผมพาไปชมครับ แม่นแน่นอนครับผม โอ้ดึงไม่ได้เดี๋ยวมันขาดครับ เป็นกระป๋องเลยครับ นะครับ ผมเล็งเนี่ยนะครับเล็งนี่เข้านี่นะครับ มันเป็นการยิงครั้งแรกด้วยนะครับ เข้านี่ นะครับ เจ็ดแปดเมตรนู่นครับ เนาะประมาณนี้เลยครับ เดี๋ยวผมขอเก็บก่อนนะครับ ถ้านานะท่านไหนสนใจก็ทักมาหาผมได้เลยเดี๋ยวผมทิ้ง ทิ้งไลน์ไว้ให้นะครับ ทิ้งไลน์ไว้ให้นะครับหรือเบอร์โทรศัพท์อันเดียวกันเลยนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ